โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับบรรยากาศดี โซนทางหนองพอกนะครับ อ่านี่คือพื้นที่ของอำเภอหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่ามาหาบ้านอาจารย์ซองนะครับ อาจารย์ซองอยู่มาอยู่หนองพอกนะครับมาอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ บ้านแฟนเพิ่นครับ วันนี้เพิ่นก็เลยมา เฮ็ดบ้านสวนอยู่ข้างนอกพี่น้องครับ อ่าบ้านสวน น่าจะแม่นครับนี่ อ่า น่าจะแม่นแล้วนะครับ ไป เอ๊ะเห็นแล้วครับ โอ้นกตูมเป็นหลายพี่น้อง <laughs> นี่ครับโอ้บ้านสวนอาจารย์ซองนะครับ